สวัสดีครับมาพบกับผม Elliottwave 125i เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา อัปเดตมุมมองของ Ethereum นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญยอดฮิตนะครับที่อยู่คู่ควรกับเรามานานในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปให้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็เนื่องจากว่ายังไม่ได้เห็นนัยยะอะไรสำคัญแต่ตอนนี้ก็เริ่มฟอร์มตัวมา ถือว่าเป็น ฟอร์มที่ดีนะครับสำหรับผมนะครับในการเป็นการเก็บของบนบริบทของการเก็บของนะครับณช่วงนี้นะครับก็เลยอยากจะมาอัปเดตมุมมองทิ้งไว้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าจะ เป็นประโยชน์กับพี่ๆ FC นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมุมมองการสืบขึ้นนะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับ สำหรับตัวของ Ethereum นี้นะครับก็ราคาก็ได้เกิดการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครบ1รอบ cycle ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองเหมือนกันนะเพราะว่า ในเรื่อง ด้านปัจจัยพื้นฐานเขาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างที่อยู่กับเรามาค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันนะครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับเป็นเว็บ1นะครับตามมุมมองของผมนะ wave 2ตรงนี้เป็น 3x Super นะครับ 3x Super นะครับแล้วก็ ตกลงมาตรงนี้นะครับเป็น mono down นะเป็น wave 4นะครับ จริงๆ4นี่เกิดได้2ที่นะครับ4ที่เกิดจากจบตรงนี้แล้วก็มีอีก4จำนวนหนึ่งก็คือ4อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จบในรูปแบบของคล้ายๆเป็น normal B หรือเปล่า normal B C failure ก็ได้นะครับเพราะว่า ขึ้น B นะครับ retest มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ 80% ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 100% นะครับ of A retest เนาะ ตรงนี้ 4 เป็นได้2ที่แต่ไม่เป็นไรเราเอาภาพให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับสำหรับพี่ที่ยังพื้นฐานอาจจะไม่ได้แน่นเนาะ ขึ้นมาเป็น5นะครับ Ethereum นะครับ1นะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาเลยนะครับกราฟก็ได้พุ่งขึ้นไปเป็นรอบที่1เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับแล้วก็เกิดการทำ accumulation phase ก็คือเป็นบริบทของการสะสมราคานะครับแล้วก็ได้ทำการทำราคากลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งปึ๊บขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น 3x นะครับ 3x ชุดนี้อยู่ในรูปแบบของ 3x super นะครับ ก็คือ เวฟ3เนี่ย พุ่งไปมากกว่านะครับ หรือเท่ากับ 267.8% ขึ้นไปก็เป็นการตกเป็นไส้เนาะแต่ก็อยู่ในขอบเขตของการเป็น 3x Super แล้วก็ wave 4 ก็ยังเป็นสีที่ดีสีไม่ panic นะครับ ก็ตกกลับลงมา ประมาณ 50%แย่ๆไส้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น 3x Super เนี่ยในกรณีที่ wave 4 ย่อลึกเกิน 50%เนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะเจอว่ามันจะเป็น 5 failure นะครับ ย่อลึกเกิน 38.2 ถึง 50% of 1บวก3นะครับ ตรงนี้จะเป็น trig เป็น trig เล็กๆน้อยๆให้นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ถือว่าตกกลับลงมาก็ยังติดในโซนของ retest 50%อยู่ก็ยังแย่ๆเป็นไส้ๆส่งๆ ตรงนี้ก็เลยกลับขึ้นไปใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นไปทำ wave 5 5อาจจะเป็น 5 ที่มองตรงนี้เป็น3 segment อาจจะเป็น double missing ไปก็คืออาจจะเป็น A B C แล้วตรงนี้เป็น X นะครับ แล้วก็จะมี A B C อย่างนี้ก็ได้นะครับ ในรูปแบบของการเป็น double missing นะครับ แล้วไอ้คลื่นที่แยก loop ออกมาตรงนี้เป็นเพียงแค่คลื่น X เท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร หรือจะมองอีกมุมหนึ่งสีจบตรงนี้และตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ sub of wave 5ก็ได้นะครับ หลังจากราคาได้ขึ้นไปทำนะครับ impulsive 5 segment ครบเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะกลายเป็น wave 1ใหญ่นะครับ เป็น cycle ใหญ่ นะครับ เป็น cycle ที่1นะครับของ ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขอเลือกสีก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วกัน ไม่สวยนะครับแป๊บนึง โอเคได้ละ ตรงนี้เป็น1 of นะครับ cycle ที่1นะครับ ตรงนี้ of cycle แหละ cycle ใหญ่ cycle ที่1นะครับ ค่อยๆนับไปเลยนะ เดี๋ยวจะพานับให้ดูว่าการนับ wave นับยังไงนี้จะเป็น1นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ลงมาก็มีอยู่2แบบนะครับ1ก็คือจบ wave 2ของสีฟ้านะครับ เพื่อที่จะขึ้นทำ wave 3x ของสีฟ้าถัดไปได้ในอนาคตกับ2ตรงนี้เป็นเพียงแค่ wave A ที่1และชุดนี้ที่ขึ้นไปกำลังปรับขึ้นไปเป็น B แต่ส่วนตัวผมมองว่า loop ของการขึ้นครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะกินเวลามากพอๆกันกับ loop ก่อนหน้าที่ลงมาดังนั้นผมจะมองตรงๆไปก่อนนะครับก็คือให้ชุดของ correction ชุดนี้เป็น A B C ไปเลยนะครับ A นะครับกับ B แล้วก็ลง C ตรงนี้นะครับ ในชุดที่เด้งๆอยู่ตรงนี้ ที่เราเห็นกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็น wave 2นะครับ แล้วก็ลองมาเช็คสเปคดูทีหนึ่งว่า ตรงนี้ wave A ย่อลงมาเท่าไหร่ A แตะสัก 50%ก็เป็น A ที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็มี wave B retest กลับขึ้นไปนะครับ แถว 0.50 นะครับไป 0.50%ก็คือเป็น B of zigzag นั่นแหละครับ แต่ B of zigzag เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันจะเป็น target zigzag มันก็ควรที่จะมากกว่า 38.2 แต่ไม่เกิน 61.8% of A internal ตอนนี้เกินลงมาก็อยู่ในรูปแบบของการเป็น normal zigzag นะครับ normal zigzag ขอบเขตมันก็จะจบไปได้ถึง 161.8% นะครับ of A external ไปเลย แต่ตรงนี้ด้วยความที่ A มันย่อลึกมาแล้วนะครับ gap ของขา C มันก็เลยลงได้ไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่เนาะตรงนี้ก็ไม่งงนะครับ และไอ้ normal B เนี่ยเวลาจบก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ถัดไปเหมือนกับ target zigzag นะครับแล้วก็เป็น elongate zigzag ถ้าเป็น target ก็อาจจะได้เห็นเอฟเฟกต์ถัดไปก็คือการดีดกลับถ้าเกิดขา C จบแถวนี้มันอาจจะเกิดการดีดกลับ 81%นะครับ เนาะ ของ correction ทั้งชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น normal เนี่ยไอ้ตรงขาที่จะดีดกลับตรงนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น elongate ในการดีดกลับของเขามันมักจะดีดกลับมาที่ 61.8%นะครับ off นะครับขา 4 นะครับ เนาะก็ไม่งงนะครับ ตรงนี้ก็ค่อยจำตามกันไปเนาะสำหรับตัวนี้นะครับของ Ethereum นี่ก็ขึ้นมาเป็น 1 ย่อ 2 นะครับ จริงๆ 2 จบตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของ accumulation phase ก็คือเป็นการสะสมราคาแล้วก็เกิดมาหลุดทำ new low ตรงนี้ผมก็เลยให้ 2 ตรงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเป็น 3x super นะครับ แต่ 4 ไม่ได้panic มาก 4 ยังทำตัวดีอยู่wave 5 ก็เลยไปทำ new high แต่ก็ไม่ได้สูงมากกว่า หัวของ wave 3มากมากสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าก็มันเป็นปัจจัยมาจากการที่ 3x มันซูเปอร์ไปแล้วนั่นแหละครับ ก็คือ wave 5 เป็น distribution phase ก็คือเป็นการออกของนะครับ ก็เลยทิ้ง panic ลงมาเป็น wave A นะครับ แล้วก็เด้งไป B แล้วก็ลง C ต่อนะครับ หลังจากจบ wave C นะครับ กรณีการจบ wave C เหมือนชุดนี้เลย 1 2 3 เป็น 1 A B C แบบนี้ก็ได้ หรือจะมองว่าเป็น 1 2 3 ย่อ 4 แล้วก็5 failure แล้วก็ไอ้ขาลงชุดนี้เป็น mono down ลงมาเลยเป็น wave 2ที่ 1 นั่นแหละครับ ตรงนี้เป็น accumulation phase นะครับ ตรงนี้จะมัดรวมกันก็ได้ หรือจะไม่มัดก็ได้นะครับ แต่ว่า phase มันจะใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะกว้าง แล้วก็ 3 มันก็จะ x 4ขึ้น 5 มันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากจบ C ตรงเนี้ยไอการที่เรามองว่ามันจะขึ้น wave 3x ถัดไปได้เลยเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ราคาลงมาแล้วมันจะขึ้น ไปเลยเสมอไปนะครับ มันอาจจะมีการเก็บของสะสมราคาทำราคาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ชุดนี้อาจจะยังเรื่อยๆออกไปอยู่ ถ้าเอาตาม logic พื้นฐานมันก็จะเป็นประมาณนี้นะพฤติกรรมกราฟส่วนใหญ่ที่เจ้ายังอยู่ในตลาดอยู่ ราคามันจะหลุดลงมา แต่ว่ามันก็จะเป็น uptrend อยู่ดีนะชุดนี้มันก็จะเป็นเพียงแค่ 1 2 ที่ไม่ทำ new low ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของ wave 1นั่นเองนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น wave 1ของ cycle ที่ 1 นะครับ มันก็จะมีพวก มันจะเป็นใหญ่ๆไปเรื่อยๆนะครับมันมี major wave มี macro wave มีอะไรของมันไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็น loop cycle ที่มันค่อนข้างที่จะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็กินเวลามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้พอ loop มันใหญ่ปุ๊บการเก็บสะสมราคาการเก็บของตรงชุดนี้มันก็อาจจะลึก กินเวลายืดเยื้อนานออกไปอีกนะครับ ตรงชุดนี้นะครับ ผมมองว่า Ethereum เนี่ยมันยังวิ่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ มันก็ยังไม่ได้เห็น การ break confirm ออกไปอะไรนะครับ ว่ามันอาจจะ มันจะไปเลยอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยที่เราเห็น M1 M2 M3 ตรงเนี้ยไอ M3 ตรงเนี้ยถ้ามันจะเป็น M3 of impulse ชุดถัดไปเป็น sub ของ wave 3มันก็ควรจะไปได้แล้วนะครับ มันไม่ควรจะมายืดเยื้อใหญ่แบบนี้นะครับ เพราะว่า มันเป็น sub wave ย่อยครับมันเป็น sub divide ของ wave 3ถัดไป แต่ว่ามันมายืดเยื้อใหญ่กินเวลานานอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้ loop ชุดเนี้ยมันอาจจะเป็น accumulation phase ที่ยังปรับไม่จบ ซึ่งมันอาจจะได้เรื่อยออกไปอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นการ upward ขึ้นไปก็ได้นะครับ มันจะเป็น up up ขึ้นไปแล้วก็ค่อยขึ้นจริง ๆ อย่างนี้ในอนาคตก็เป็นได้นะครับ แต่ปัจจัยหลักๆที่อยากจะให้มองก็อยากให้มองตรงนี้นะครับตราบใดที่ราคายังไม่สามารถเบรกโซนนี้ได้ Ethereum ก็ยังถือว่ายังไม่ได้สวยมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาสามารถเบรกกับโซนนี้ขึ้นไปได้นะครับ โดยที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำ new low นะ เห็นไหม มีความเป็นไปได้ว่า เราอาจจะได้เห็นการขึ้นครั้งถัดไปในเร็วๆนี้นะครับไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะ ผมมองว่า 2 ปีนี้นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับ ปี 24 กับ 25 โดยจาก loop ของสายตานะครับวัดด้วยสายตานี่ก็น่าจะประมาณอีกสัก2ปี ผมคิดว่านะ ถ้าตัวนี้ยังไม่ได้ตายออกจากตลาดไปก่อนนะครับ แล้วก็ น่าจะประมาณนั้นนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าเราตรงๆ ก็จะเห็นแค่ M1 M2 M3 M3 ชุดนี้ถ้าจะเป็น M3 อีกเป็น 3x หรือจะเป็น C off non ชุดที่ 1 ถ้าเราจะมองว่าตรงนี้เป็น M1 M2 นะครับ เพื่อที่จะขึ้น M3 เนี่ย ตรงนี้มันไม่ make sense นะครับ มันควรจะไปได้แล้วเพราะ M3 มันเป็น ในกรณีของ M3 เนี่ยมันจะเป็น segment ที่ตลาดรับรู้เทรนนะครับ มันควรที่จะเป็น mass แบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นมันควรจะพุ่งไปเลยนะครับ ตรงนี้มันไม่ขึ้น แสดงว่าเป็นไปได้ไหมว่าตรงนี้จะเป็นเพียงแค่ poly of M2 ที่ยังไม่จบและเดี๋ยวลงและ M3 จริงๆยังไม่เกิดแบบนี้ ตรงนี้จะเป็น 1 อาจจะเป็น2เอ้ยไม่เป็น 2 ครับเป็น A นะครับเป็น B แล้วก็ลง C ต่ออย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วสุดท้ายจริงๆไอ้3เนี่ยยังไม่เกิดก็ได้นะครับ หรือทั้งหมดนี่เป็น accumulation phase ก็คืออาจจะเป็น phase A B นะครับ ตรงนี้ยังเป็น B อยู่นะครับอาจจะเรื่อยๆขึ้นไปแล้วก็ตกกลับเข้ามาในกรอบ อาจจะลงมาหลุด low ได้อีกรอบนึงไหมก็เป็นไปได้ แต่ในการหลุด low ของการเป็นWyckoff logic เนี่ยควรจะตบราคากลับเข้าไปอยู่ในกรอบ accumulation เนี่ยให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปเป็นเฟส E เฟส D เฟสว่ากันไป A B C D E อะไรเงี้ยมันจะลงมา มันก็จะขึ้นไปอย่างนี้โดยที่ขา E เมื่อจบแล้วมันจะไม่ทำ new low นะครับ ดังนั้นในชุดนี้มันจะคล้ายๆกับการที่จะเป็น correction ของอะไรสักอย่างที่ยังไม่จบนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ และชุดนี้ก็เป็นเพียงแค่ไส้ยังไม่สามารถเบรกราคาออกจากจุดนี้ไปได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ถ้าเกิดราคาสามารถเบรกแถวๆโซน 2,000 ต้นๆได้เนี่ยผมมองว่าสำหรับ Ethereum นี่น่าจะสวยพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ น่าจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้นะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าในอนาคตจะเกิดเป็น 3x ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อเนาะสำหรับ Ethereum ผมยังมองว่าเป็นกราฟอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตลาดคริปโตจะสามารถกลับมาฟื้นตัวนะครับ ได้อีกรอบหนึ่งไหมในระยะอันใกล้หรืออันไกลนี้ที่จะถึงนะครับสำหรับ Ethereum ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับบทวิเคราะห์ผมนะ wave 2นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ2 off cycle หลักเนี่ยลงมาแตะ 78.6 แล้วก็เด้งออกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ทำ new low อาจจะด้วยความที่มันมี support ตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็เลยมาสมส่วนกันที่ตรงนี้นะครับเห็นไหม ลงมาแล้วก็เด้งไอ้ชุดนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ B ก็ได้นะจริงๆแล้วขึ้นไปเนี้ยมาเป็น B หลัก และชุดนี้ที่เรามองว่าเป็น2เนี่ยจริงๆเป็นเพียงแค่ wave A นะครับ แล้วเดี๋ยวจริงๆ C ยังไม่เกิดนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่อย่างเงี้ยก็เป็นได้ เห็นไหมฮะ ก็จะมีความเป็นไปได้ที่หลากหลาย แต่อันดับแรกเราควรจะรู้พฤติกรรมกราฟก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรารู้พฤติกรรมนะครับเราก็จะไม่ค่อย panic นะครับ กราฟมันลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ downside gap ของ downside เนี่ยผมมองว่ามันเหลือน้อยนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้มันฟอร์มตัวออกข้างมากกว่าตราบใดที่มันยังไม่ทำ new low เหมือนครั้งที่แล้วเห็นไหมครับ มันลงมาลึกก็จริง แต่มันไม่ทำ new low แต่ ก็ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของมันนะสุดท้ายมันก็จะกลับมาในสักวันหนึ่งนะครับ เราก็แค่ เอาชีวิตเราให้รอดนะครับ บริหารพอร์ตไปนะครับ รอโอกาสวันนั้นที่มันอาจจะมาถึงหรืออาจจะไม่มาก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะสำหรับตัวของ Ethereum วันนี้ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Elliottwave125i ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้ก็ ยังมี FC ที่หนาแน่นนะ 30 คนยังอยู่ด้วยกันกับผมมาอย่างยาวนาน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ยังติดตามและอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วรอดูกันต่อไปว่ากราฟจะเฉลยออกมาในมุมมองไหนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ